สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาดูโมเมนต์หลังจากจบเกม ในนัดที่ไทยเราพบกับบราซิลแน่นอนนะครับว่าไทยเรากับบราซิลก็เหมือนกับเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลนี้ เพราะว่ากองเชียร์ชาวไทยของเราก็มีความชื่นชอบในตัวของนักกีฬาบราซิลเป็นอย่างดี แล้วนักกีฬาบราซิลก็มีความชื่นชอบในกองเชียร์ไทยของเราเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกับโมเมนต์น่ารักนี้ หลังจากจบเกมก็มีโมเมนต์สุดมิตรภาพไทยบราซิลเกิดขึ้นครับ สาวไทยกับสาวๆบราซิลได้มีการถ่ายภาพรวมกัน แล้วก็มีช็อตหนึ่งที่แฟนๆ น่าจะอยากเป็นเตยกันรัวๆเลยแหละครับงานนี้ เพราะว่าเตยได้มีการนั่งอยู่ข้างๆกาบี้ แล้วเตยกับกาบี้ก็มีความรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเคยถ่ายภาพด้วยกัน เคยมีโมเมนต์มิตรภาพด้วยกัน แล้วก็มีโมเมนต์สุดน่ารักเกิดขึ้นครับ เมื่อเตยกับกาบี้ได้มีการจุ๊บแก้มกันด้วย ดูจากภาพได้เลยครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์มิตรภาพที่สุดยอดจริงๆ ระหว่างสาวไทยกับสาวบราซิล ที่มีความรักกันเป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนักกีฬาหรือว่ากองเชียร์ก็ตาม ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจสุดๆไปเลยครับ กับนัดส่งท้าย VNL 2024 ของสาวไทยของเรา ถึงแม้ว่าสาวไทยของเราจะไม่ได้ไปต่อ แต่วันนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยครับ ถือว่าเป็นนัดส่งท้ายที่ฟอร์มดีน่าประทับใจมากๆเลยครับ ซึ่งหลังจากนี้สาวไทยของเราทุกคนก็น่าจะมีการแยกย้ายกันไปพักผ่อนไปหาครอบครัวครับ เพราะว่ายาวนานแล้วครับที่อาจจะห่างจากครอบครัว เพราะว่าภารกิจไม่ว่าจะเป็นระดับทีมชาติ หรือว่าการเล่นลีกสโมสรของตัวเองครับ ก็ขอให้สาวไทยของเราทุกคนมีความสุขกับการพักผ่อน ปีนี้น่าจะได้พักผ่อนนานกว่าหลายๆ ปีที่ผ่านมาครับ เพราะว่ารายการแข่งขันในทีมชาตินั้นน้อย ก่อนที่จะมีการแยกย้ายกันไปเล่นลีกสโมสรในแต่ละประเทศที่ตัวเองได้เซ็นสัญญาต้นสังกัดของตัวเองครับ สู้ๆนะครับสาวไทย ปีหน้าเรามารอเชียร์กันใหม่ครับสำหรับการรวมตัวในทีมชาตินี้สำหรับปีนี้ภูมิใจกับสาวๆของเราทุกคนจริงๆครับ